ค่ะยางแม่ปั๊มเบรกกันต่อเลยนะคะ ของ Nissan Sentra Sentra บี สิบสาม นะคะ สิบสามทับสิบหก บี สามหนึ่งศูนย์ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่า มีทั้งหมดกี่ตัวแล้วก็ ต้องมาวัดไซส์กันด้วยนะคะ เผื่อว่าจะใส่กับรุ่นอื่นๆได้ด้วยนะคะ โอเค จะมีลูกยางที่เหมือนกันอยู่นะคะ โอเค ตัวนี้ไม่เหมือน สองตัวนี้น่าจะเหมือนกันนะคะ แต่ตัวนี้เขาจะไม่เหมือน ไม่เหมือนกับตัวอื่นนะคะ จะมีทั้งหมดห้าตัวแล้วก็ตัวนี้หนึ่งตัวนะคะ โอเค ตัวนี้จะเป็นตัวบางนะคะ แล้วก็ไม่มี ไม่มี ไม่มีร่องนะคะ เรียบๆเนาะ สิบ สิบจุด สิบจุดห้า มิลประมาณนี้นะคะ สิบจุดห้า สิบจุดหก ประมาณนี้นะคะ รูใน แล้วก็ขอบนอกจะอยู่ที่ยี่ เอ่อ สิบเก้า มิลนะคะ ความหนาจะอยู่ที่ประมาณ ห้า มิลนะคะ ตัวนี้จะหนากว่านะคะ หนากว่าตัวเมื่อกี้ที่เราวัดไปนะคะ สิบสอง มิล รูใน ขอบนอกจะอยู่ที่ สิบเก้าจุดห้า มิล ความหนานะคะ ความหนาจะอยู่ที่ หก หกจุดห้า เกือบเจ็ดมิลเลยนะคะ นี่ค่ะ สองตัวนี้เขาจะเท่ากันนะคะ และตัวนี้เป็นตัวมีบ่า มีบ่าแล้วก็มีร่องนะคะ มีร่องแบบนี้นะ ตัวนี้เขาจะรู รูเล็กนะคะ ประมาณ รูนี้ประมาณ แปด มิลนะคะ แล้วก็ ขอบนอก ขอบนอกวัดตามกันแบบนี้เลยนะคะ จะได้ไม่เพี้ยน สิบเก้าจุดห้า มิล ความหนานะคะ ความหนาอยู่ประมาณ ห้า มิลนะคะ ส่วนตัวเล็ก ตัวเล็กก็ประมาณ แปดจุดห้า มิล